สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆชาวเด็กดอยไอทีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสมาร์ทโฟนนะครับโปรถูกของดีนะครับผม จะเป็นรุ่นไหนเราไปชมกันเลยครับ สำหรับสมาร์ทโฟนนะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวันนี้นะครับผมจะเป็นสมาร์ทโฟนนะครับ พร้อมโปรโมชั่นรายเดือนนะครับเป็นดีลที่ดีที่สุดของ True นะครับผม โดยจะมีเงื่อนไขนะครับเพื่อนๆก็คือนะครับผมเพียงเพื่อนๆนะครับเป็นลูกค้านะครับเป็นรายเดือนของ True นะครับ ใช้ไม่ต่ำกว่า หก เดือนนะครับ เพื่อนๆจะสามารถกดรับสิทธิพิเศษนะครับผมโดยสิทธิพิเศษตรงนี้ครับผมสามารถเอาตัวสิทธิ์นะครับมาลด ซื้อเครื่องสมาร์ทโฟนในราคาพิเศษได้นะครับผมโดยที่มีรุ่นรายการรุ่นที่ร่วมก็คือจะเป็นรุ่น vivo Y เจ็ดสอง ห้า จี Realme แปด ห้า จี นะครับผม แล้วก็เป็น Oppo เอ สิบหก สำหรับเพื่อนๆที่ใช้รายเดือนอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถกดสิทธิ์นะครับผม แล้วก็เอาให้คนรู้จักหรือเอาให้ญาติพี่น้องนะครับไปใช้สิทธิ์ได้เช่นกันเรามาดูนะครับผมว่าราคาจ่ายออกแล้วอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผม เรามาดูเงื่อนไขแบบละเอียดอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆหนึ่งนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องเป็นลูกค้า True นะครับผมใช้งานรายเดือนนะครับผมมาอย่างต่ำหกเดือนนะครับหรือเพื่อนๆมีญาติพี่น้องนะครับผมที่เขาใช้นะครับผมมาอย่างต่ำหกเดือนนะครับผมก็สามารถกดรับสิทธิ์นี้ได้เช่นกันนะครับผมเราไปต่อกันเลยครับขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนนี้นะครับให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแอป True ไอ ดี สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีแอป True ไอ ดี นะครับผมแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ไปที่มุมขวานะครับเพื่อกดรับสิทธิ์สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีนะครับ รหัส True ไอ ดี นะครับเพื่อนๆสามารถกดได้เลยดอกจันแปดเจ็ดหนึ่งดอกจันสี่สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับผม username เป็นเบอร์โทรนะครับผมเอาเอา password มากรอกได้เลยครับ ต่อไปนะครับเพื่อนๆผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาคำนวณราคานะครับผมทำไมจ่ายออกอยู่ที่ สามพันหกร้อยยี่สิบสี่ บาทแล้วเพื่อนๆนะครับผมจะใช้โปรรายเดือนโปรเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็จะมีส่วนลดรายเดือนนะครับผมเดือนละประมาณเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาคำนวณให้ดูนะครับผม มาดูวิธีการคำนวณราคานะครับผม เพื่อนๆเอาราคาเครื่องนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาท บวกกับค่าบริการล่วงหน้านะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท ค่าบริการล่วงหน้าเอาไปคูณภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จะเป็นค่าเครื่อง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาท บวกค่าบริการล่วงหน้า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม บาท รวมเป็นค่าบริการ สามพันหกร้อยยี่สิบสี่ บาทครับ เรามาดูการคำนวณค่าบริการรายเดือนนะครับเพื่อนๆ ค่าบริการรายเดือนของเพื่อนๆนะครับเป็นโปร ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม มีการชำระล่วงหน้ามา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ เอาไปหาร สิบสอง ก็คือเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับผม เอา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทมาเป็นส่วนลดรายเดือนให้เพื่อนๆ สิบสอง เดือนนะครับ เอามาลบกับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือรายเดือนเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาท สัญญา สิบสอง เดือนครับผม เราไปดูรายละเอียดโปรโมชั่นรายเดือน ห้าเก้าเก้า นะครับผม รายเดือน ห้าเก้าเก้า นะครับ โปรนี้จะมีชื่อว่า ห้าจี Ultra Max Speed นะครับผม โดยรายเดือนนี้นะครับใช้งานอินเทอร์เน็ตสูงสุดได้ที่ ยี่สิบ กิกะไบต์นะครับผม ใช้หมดแล้วจะลด speed นะครับ ลด speed เหลือ สามร้อยแปด สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลบิตนะครับผม แล้วก็สามารถโทรทุกเครือข่ายได้ สามร้อย นาทีนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆโทรเกินนะครับผม จะคิดเพิ่มนาทีละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะครับผม ตลอดระยะสัญญาที่เรามีการใช้งานนะครับ สำหรับการคำนวณราคาของเครื่องนะครับผม แล้วก็ค่าบริการล่วงหน้านะครับผม ค่าแพ็กเกจรายเดือนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ รายเดือนนะครับผมจะติดสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ แต่สำหรับรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆ จะสามารถใส่ได้ทุกเครือข่ายครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับมีเบอร์อีกเบอร์หนึ่งนะครับ สามารถใส่ได้สองซิมนะครับผม หรือใส่หนึ่งซิมหนึ่งเมมได้นะครับผม ใส่ได้ทุกเครือข่ายนะครับผม ไม่จำเป็นต้องใส่เครือข่าย True นะครับผม เอ ไอ เอส อี แท็ก ก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะครับ เรามาดูสเปคของ vivo Y เจ็ดสอง ห้าจี นะครับผม โดย vivo รุ่น Y เจ็ดสอง ห้าจี นะครับ ตัวนี้จะทำ Exclusive ขายเฉพาะที่ช่องทาง True เท่านั้นนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว แรม หก นะครับผม ความจำอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับผม ราคา เครื่องเปล่านะครับอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ตัวนี้ จะขายเฉพาะช่องทาง True ช่องทางเดียวนะครับ เรามาดูสเปค ซี พี ยู หรือว่าสเปคอื่นๆด้วยนะครับผม ซี พี ยู ของรุ่นนี้นะครับ เลือกใช้เป็น MediaTek ครับผม Dimensity นะครับ เจ็ดร้อย ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ เลยนะครับเพื่อนๆ แรมให้มาอยู่ที่ หก กิกะไบต์นะครับ หน่วยความจำ รอมนะครับ ตัวนี้ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับผม เรามาดูหน้าจอของเครื่องรุ่นนี้กันนะครับผม เครื่องรุ่นนี้นะครับมีหน้าจอนะครับผมขนาดใหญ่ถึง หกจุดห้าแปด นิ้วนะครับผม ความละเอียดของหน้าจอเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะครับผม แสดงภาพได้อย่างคมชัดชัดเจนนะครับผม ตัวเครื่องนะครับบางเพียงนะครับ สองจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็มีสแกนนิ้วด้านข้างนะครับผม โดยอัตราส่วนของภาพนะครับผมจะอยู่ที่ ยี่สิบต่อเก้า นะครับผม เรามาดูสเปคของกล้องหลังนะครับ ตัวนี้นะครับให้ความละเอียดกล้องหลังสูงสุดถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับผม ตัวนี้ทำให้ถ่ายภาพได้อย่างคมชัดเลย เก็บรายละเอียดนะครับ มีเลนส์ ultra wide นะครับผม ให้ความคมชัดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ถ่ายภาพได้มุมกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเลยนะครับผม แล้วก็กล้องหน้านะครับ ให้ความละเอียดสูงถึง สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายภาพได้อย่างคมชัดนะครับผม และยังมีโหมดถ่ายภาพในตอนกลางคืน และยังมี เอ ไอ ตัดรูปภาพให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้ในโหมดของวิดีโอนะครับผมให้การสั่นในโหมดของ อี เอส ด้วยนะครับผมทำให้สามารถถ่ายวิดีโอได้นิ่งขึ้นเสถียรขึ้นนะครับผม และยังมาพร้อมกับ Super เอช ดี อาร์ นะครับถ่ายภาพย้อนแสงนะครับผมทำให้ภาพนะครับผมไม่มืดนะครับได้ภาพที่คมชัดนะครับผมและยังมีระบบ Auto Eye Focus ให้ด้วยนะครับผม สำหรับตัวนี้ยังมาพร้อมกับ Super Night Mode นะครับช่วยให้ถ่ายภาพสวยโดดเด่นในทุกค่ำคืนนะครับผมและมาพร้อมกับเอฟเฟกต์ในการถ่ายภาพในรูปแบบต่างๆด้วยครับผม สำหรับ vivo รุ่น Y เจ็ดสอง ห้า จี ตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับ มีความจุสูงถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับผม สามารถใช้งานได้ยาวนานใช้งานได้เต็มวันแน่นอนครับ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับระบบชาร์จเร็วนะครับผม ตัวนี้ชาร์จเร็วสูงสุดถึง สิบแปด วัตต์เลยนะครับ ชาร์จ ศูนย์ถึงร้อย ประมาณชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะครับผม ชาร์จค่อนข้างเร็วมากเลยนะครับ สำหรับในส่วนของเล่นเกมก็มาพร้อมกับ Multi Turbo นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับ Funtouch โอ เอส เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับผม สำหรับรุ่น vivo Y เจ็ดสอง ตัวนี้ก็สามารถรองรับ ห้าจี ได้ด้วยนะครับผม รองรับเครือข่าย ห้าจี ทั้ง เอส เอ แล้วก็ เอ็น เอส เอ ด้วยนะครับผม สามารถใช้งาน ห้าจี ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลย ซี พี ยู นะครับเป็น MediaTek Dimensity นะครับ เจ็ดร้อย ตัวนี้ประสิทธิภาพค่อนข้างแรงนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาตรวจสอบประสิทธิภาพของ ซี พี ยู เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆให้ชมนะครับผม เพื่อนๆที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดปุ่ม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้เราด้วยนะครับ เรามาดูประสิทธิภาพครับ ซี พี ยู นะครับผม Dimensity เจ็ดร้อย เมื่อเทียบกับ ซี พี ยู Snapdragon สี่แปดศูนย์ นะครับผม ซี พี ยู Snapdragon สี่แปดศูนย์ นะครับผม ตัวนี้นะจะอยู่กับรุ่น Oppo เอ เจ็ดสี่ นะครับ เรามาเทียบกับ Dimensity เจ็ดร้อย กันนะครับผม สำหรับประสิทธิภาพของ ซี พี ยู Snapdragon นะครับผม ก็ จี พี ยู ของ Snap สี่แปดศูนย์ จะเป็น Adreno หกหนึ่งเก้า นะครับผม ส่วน Dimensity เจ็ดร้อย จะเป็น Mali นะครับ จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง นะครับผม มาดูคะแนนประสิทธิภาพของ ซี พี ยู กันนะครับ ตรงนี้นะครับเขาให้คะแนน ซี พี ยู Snapdragon อยู่ที่ สามสิบห้า นะครับผม ซี พี ยู Performance Dimensity จะอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับผม Gaming นะครับผม ก็ ซี พี ยู ของ Dimensity เจ็ดร้อย นะครับ ให้มาอยู่ที่ ยี่สิบหก คะแนนนะครับผม ส่วน Snapdragon สี่แปดศูนย์ อยู่ที่ ยี่สิบสาม คะแนนนะครับผม ก็ได้คะแนนค่อนข้างเยอะนะครับผม แบตเตอรี่นะครับผม สกอร์นะครับผม สำหรับเว็บนี้ Nano Review ให้สกอร์ของ Dimensity เจ็ดร้อย อยู่ที่ สี่สิบสี่ ครับ Snap สี่แปดศูนย์ อยู่ที่ สี่สิบ มาดูประสิทธิภาพนะครับ ทั่วไปนะครับผม สำหรับคะแนน Antutu Benchmark นะครับผม ตัวนี้ก็ Dimensity นะครับ คะแนนค่อนข้างดีกว่าครับ อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพัน นิดๆนะครับ แล้วก็ Snapdragon สี่แปดศูนย์ อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสามพัน นิดๆนะครับผม ห่างกันพอสมควรเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นคะแนนนะครับผมของ Geekbench นะครับผม ในส่วนของ Dimensity ก็จะชนะอยู่นะครับผม นี่นะครับผม การเล่นเกมนะครับผมชื่อชั้นของ Snapdragon นะครับผมก็จริงๆชื่อชั้นเขาก็ดีกว่านะครับ เพราะว่าในส่วนของการ์ดจอนะครับที่เป็น Adreno ก็ให้กราฟิกมาค่อนข้างดีนะครับเพื่อนๆ เรามาดู ซี พี ยู Clock Speed นะครับผม ตัว Snap สี่แปดศูนย์ นะ Clock Speed อยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับผม ส่วน Dimensity เจ็ดร้อย จะ Clock Speed อยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับผม สถาปัตยกรรมนะครับผม ตัว สี่แปดศูนย์ นะครับ จะอยู่ที่ แปด นาโนเมตรนะครับผม Dimensity เจ็ดร้อย จะเป็นสถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตรนะครับผม กราฟิกก็คือนะครับผม ตัว Snapdragon สี่แปดศูนย์ เลือกใช้การ์ดจอเป็น Adreno หกหนึ่งเก้า นะครับผม แล้วก็ตัว Dimensity เจ็ดร้อย นะครับ ใช้เป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง นะครับผม Clock Speed ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ตัว ซี พี ยู ทั้งสองตัวนี้นะครับผม เป็น ซี พี ยู ที่รองรับ ห้าจี ทั้งสองค่ายเลย แรมก็ใกล้เคียงกันครับผม Processing ใกล้เคียงกันเลยนะครับผม ในส่วนของโมเด็มนะครับผม ตัว Dimensity นะครับผม รองรับ แอล ที อี แคท หนึ่งแปด นะครับผม สูงกว่าครับ การอัปโหลดก็สูงกว่าค่ะ สปีดดาวน์โหลดสูงกว่านะครับผม แต่มาดู Wi-Fi นะครับผม ตัว Snap สี่แปดศูนย์ นี่รองรับ Wi-Fi หก นะครับ ถ้าใส่เข้ามาด้วยก็จะรองรับนะครับ แล้วก็ตัว Dimensity จะรองรับแค่ Wi-Fi ห้า นะครับ สำหรับอื่นๆก็ใกล้เคียงกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการเปรียบเทียบ ซี พี ยู นะครับ ระหว่าง Snapdragon นะครับ สี่แปดศูนย์ กับ Dimensity เจ็ดร้อย นะครับผม จะประมาณนี้ครับ
สำหรับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดปุ่ม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ